ครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ แฟนเพจของพี่จ่าพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้นะครับ เมนูที่อยู่ตรงหน้านะครับเด้อ น้ำฟดเลาะๆ เลาะๆ เลาะๆ อยู่นี่แหละกะ เมนูอีหยัง เดี๋ยวสิเฉลยนะครับ คนขึ้นมานะครับ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อครับ นี่คนขึ้นมา นี่คืออีปูนะครับ เอ๊าะอิปู มื้อนี้พี่จ่าจะมาเอ๊าะอิปู หลังจากเฮาไปหาปูมาแล้วนะครับ เฮาก็แทะเอาไข่มันออกนะครับ เห็นบ่ครับ น้ำเดือดขนาดฟดเลาะๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวตำพริกใส่ก่อนนะครับ ตำพริกตำกระเทียมนะครับ ตำพริกตำกระเทียมใส่จักหน่อยก่อนเด้อครับเด้อ สิได้อรรถรสนะครับ นะครับ เอา หลังจากเสร็จสิ้นนะครับ ตำบักพริกตำบักเทียมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮากะ น้ำกำลังเดือดนะครับ กำลังฮ้อนเลยนะครับ ตำพริกตำกระเทียมใส่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับ กับไข่ปู เพราะว่าบ่ทันได้ปรุงดอกนะครับ ใส่แต่พริกใส่แต่กระเทียมนะครับ พี่จ่าก็สิซิมมันกันน้ำ เพราะว่าไข่มันนี่ โอเคนะครับ ใส่น้ำปลาแดกนะครับ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยแล้ว แล้วแต่สูตรนะครับเด้อ สูตรของพี่จ่าเองนะครับ เฮาใส่น้ำปลาแดกเด้อครับเด้อ จักหน่อยนะครับ เพราะพี่จ่าเป็นคนมักเค็มนะครับ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยนะครับ แล้วก็มันบ่ทันมีรสชาติปานใดนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ จักช้อนนิดๆ นะครับ ที่นี่ คนเข้ากันจักหน่อยกันนะครับ โอ้ สุดยอดเด้ครับนี่ หากินยากเด้ครับนี่ ไข่อีปูนี่ เอ๊าะอิปู พี่จ่าซิมเหมือนกันเด้อ โอเคครับ รสชาติได้แล้วนะครับ ต่อไปก็สิใส่ผักเด้อครับเด้อเนี่ยนะครับ ผักเป็นผักอีเลิศ ผักอีตู่นะครับ ของแท้นะครับ นี่ผักอีตู่ ผักอีเลิศนะครับ ผักอีตู่ ผักอีเลิศ แล้วก็ผักชีลาวบ้านเฮานะครับ ใส่ลงไปให้มันหอม ให้มันได้รสชาตินะครับเนาะ นี่ใส่ลงไป เอาแล้วแต่ผู้มักนะครับ ผมใส่พอดีพองามนะครับ ทีนี้ก็คนนะครับ ให้ผักมันเข้ากัน โอ้ หอมขนาดครับ หอมขนาด และขนาดพี่จ่าเฮ็ดไปนี่ น้ำลายไหลไปนะครับ นี่บ้านเฮานะครับ เอิ้นเอ๊าะอิปูเนาะนะครับ หลังจากไปหาปูหานี่มาแล้ว กะเทาะเอาไข่มันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลายคักขนาดนี้ครับ โอ้ย ของแท้ครับ ของแท้ นะครับ เอา คนผักใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทีนี้พี่จ่าก็สิปิดฝาหม้อจักหน่อยกัน ปิดฝาหม้อ ปิดฝากระทะจักหน่อยกันนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝากระทะไว้จักหน่อยก่อน รอสักครู่ เมนูเด็ดๆ รับรอง กินแล้วสิน้ำลายไหล แซ่บ แซ่บ แซ่บขนาดนะครับ เอาครับ ได้เวลาแล้ว พี่จ่าสิพาจวด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดฝากระทะออกครับ อุ้ย ฮ้อนฮ้อนครับ เดียนใส่นะครับ เดียนใส่ โอ้ย นะครับ น้ำฮ้อน โอ้ย ห่าขวบเอ้ย อ่ะ มา นะครับ มาจวดกันนะครับ เห็นไหมครับ เอ๊าะอิปูบัดนี้ สุดยอดขนาดนะครับ สุดยอดขนาดครับ สุดยอดขนาด ตักใส่ถ้วยนะครับ ตักใส่ถ้วยเด้อครับเด้อนี่นะครับ บ่แม่นว่าหากินได้ง่ายๆเด้อครับ นี่กว่าเฮาสิหาอีปูได้นะครับ กว่าเฮาสิหาอีปูได้นะครับเนาะ แล้วก็มาเทาะเอาไอ้ไข่มันในท้องออกมาเป็นได้ลักษณะแบบนี้นะครับ กว่าสิมาได้เป็นเอ๊าะอิปูในมื้อนี้นะครับเนาะ ที่ขาดบ่ได้เด้อครับเด้อ อาหารประจำเผ่านะครับ ข้าวเหนียวเฮานะครับ พี่จ่าสิปั้นคำเดียวพอ มันลมมันแฮงนะครับ ปั้นออกมานะครับ ลมมันแฮงก็ปิดฝาไว้คือเก่านะครับ ปิดฝากองข้าวไว้คือเก่านะครับ กินคากระทะบ่ได้ ทีมงานรอกินอยู่ เฮาต้องตักออกมาในถ้วยแบ่งต่างหากนะครับเนาะ โอ้ย คักขนาดครับ เอ๊าะอิปูมื้อนี้ นี่ครับ เบิ่งเลยคำแรก คักขนาดนะครับ แซ่บ ผู้ใดว่าพี่จ่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เฮ็ดเมนูอาหารอีสานบ่เป็น นี่แหละครับ เห็นกับตาจะจะ มื้อนี้บ่มีตัวแสดงแทนครับ สดฮ้อนๆ โอ้ ฮ้อนอีหลี สดฮ้อนๆก็ได้ เอาไหม ลืมเป่า ฮ้อนอีหลีครับเนี่ย บ่แม่นเว้าเล่นครับ ฮ้อนอีหลี ลืมเป่า เป่ากัน เอา สดใหม่ เมื่อกี้นี่คายออก นะครับ ข้าวเหนียว เอ๊าะอิปูเด้อครับเด้อ นี่แหละ หาอิปูได้แล้ว เอาไข่มันออกมานะครับ รวมกันก็สิได้หลายขนาดนี้เด้อครับเด้อ มา เฮาก็นี่แหละครับ ตำบักพริก ตำกระเทียมใส่ หอมๆ ก่อนนะครับเด้อ ที่นี่เฮาก็เอาผักอีเลิศ ผักชี ผักอีตู่ใส่นะครับ สุดยอดมากขนาดครับ มื้อนี้ เอ๊าะอิปู สไตล์พี่จ่า น้ำปลาแดกก็มี น้ำปลาแดก น้ำปลา ไอ้ผงชูรสก็มีนะครับ แต่บ่ใส่เพราะว่ามันแซ่บแล้วนะครับ ยอมรับว่าแซ่บอีหลีครับ พี่จ่าเฮ็ดเองกับมือนะครับ คำใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ ฮ้อนบ่นี่ เห็นบ่ครับ ควันหอมๆ หอมๆ นี่บ่เป็นธรรมดาเลยครับ ควัน เห็นบ่ครับ นะครับ ฝากแฟนเพจของพี่จ่าทุกคนนะครับเด้อ ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับเด้อ มาเฮ็ดเอ๊าะอิปูสู่กินมื้อนี้ แซ่บคักขนาด ฝีมือพี่จ่านะครับ มาจวดกันต่อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ